Tourism and Hotel Studio ภูมิใจเสนอ ไกด์เถื่อนพาทัวร์ episode อุบลสามัคคี
จากอำเภอเมืองบุรีรัมย์
สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านอุบลสามัคคีนะคะ
อุบลสามัคคี
ก็เราใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 1 ชั่วโมงนะคะ 20 นาทีค่ะ
ครับผมซึ่งตอนนี้เวลา 11:30 นะครับแล้วเราจะใช้เวลาอีกประมาณ 5 นาทีนะครับเพื่อเดินทางไปยังหมู่บ้านอุบลสามัคคีนะครับแล้วเราจะพาทุกคนนะครับไปดูกันเลยว่าภายในหมู่บ้านอุบลสามัคคีนั้นมีกิจกรรมอะไรบ้างที่สอดคล้องต่อการท่องเที่ยวยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะครับเราไปดูกันเลย
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านอุบลสามัคคีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ไปชมกันเลย
ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ประตูป่าศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เย้
มีพื้นที่มากกว่า 3,000 ไร่เลยค่ะ
แล้วครับผมแล้วก็ป่าศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านอุบลสามัคคีนี้นะครับยังมีสัตว์หนึ่งชนิดนะครับที่เป็นสัตว์ที่เป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นนะครับของหมู่บ้านอุบลสามัคคีนั่นก็คือกระรอกขาวนั่นเองนะครับ
ดูป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวไหนอะอุ๊ยกระรอกขาวนี่
นั่นนะครับตัวนั้นเลยครับ
นั่นค่ะ นี่คือสัตว์นะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านอุบลสามัคคีของเรานะคะ
ซึ่งแสดงให้เห็นนะครับถึงสภาพ สิ่งแวดล้อมในป่านะครับที่สมบูรณ์ซึ่งหากสภาพแวดล้อมภายในป่าสมบูรณ์นะครับเราก็จะสามารถเห็น
เห็น
กระรอกศักดิ์สิทธิ์
มันคือกระรอกขาวนะครับ ไม่ใช่กระรอกศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณครับ ไปละ
ที่ออกมาให้นักท่องเที่ยวได้ดูชมแบบนี้นะครับ
ทุกท่านตอนนี้เป็นยามวิกาลแล้วนะครับ หลังจากที่เรากลับมาจากหมู่บ้านอุบลสามัคคีนะครับ เราจะมาเริ่ม EP 2 ด้วยกัน โดยการเริ่มไปถามไกด์ของเรานะครับว่าพวกเขาได้รับความรู้มาจากการไปเที่ยว และไปเยี่ยมชมหมู่บ้านอุบลสามัคคีกันแบบไหนแล้วนะครับ ไป สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีครับ
เราขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับทุกท่านไกด์ของพวกเรา
ได้ครับ
เอาละนะครับ ในสัมภาษณ์ในข้อแรกนะครับทุกท่านนะครับ
ครับผม
บอกได้ไหมครับว่าบ้านอุบลสามัคคีเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยังไงเหรอครับ
ค่ะสำหรับหมู่บ้านอุบลสามัคคีนะคะ จะเน้นไปที่การพานักท่องเที่ยวนะคะ เดินชมกิจกรรมทางการเกษตรและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งภายในหมู่บ้านนะคะ จะมีพื้นที่หลักๆอยู่ 12 ไร่นะคะ
ครับผม ครับผมและกิจกรรมต่างๆ เราจะยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก็คือการเดินชมสวนผลไม้นะครับ การแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ แล้วก็การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ทุกกิจกรรมที่เรากล่าวมานี้นะครับล้วนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มายังหมู่บ้านอุบลสามัคคีนะครับจะได้รับทั้งความสนุกสนานนะครับ ความรู้ประสบการณ์ และยังได้ลิ้มรสอาหารประจำท้องถิ่นของพื้นที่หมู่บ้านอุบลสามัคคีด้วยนะครับเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่เบื่อหน่ายชีวิตในเมืองนะครับ ต้องการหาความสุขแบบพอเพียงในวิถีชาวบ้านครับผม
ตอบคำถามได้ดีมากครับทุกท่าน
ขอบคุณครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นคำถามข้อที่2แล้วนะครับ
ครับ
ในหมู่บ้านอุบลสามัคคีเนี่ยเขามีการจัดการแหล่งท่องเที่ยวให้มีความยั่งยืนหรือเปล่าครับ
ค่ะสำหรับการจัดการแหล่งท่องเที่ยวนะคะโดยภายในหมู่บ้านนะคะ มีการใช้น้ำแร่นะคะ ในทางการเกษตรและการอุปโภคและบริโภคค่ะ ซึ่งทำให้ผลผลิตทางการเกษตรนะคะ มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ และผลผลิตจะมีการเติบโตเร็วกว่าปกติค่ะ โดยภายในหมู่บ้านนะคะ มีการรักษาน้ำแร่ธรรมชาติ โดยการอนุรักษ์ป่าค่ะ
และชาวบ้านนะครับได้มีการจัดตั้งเวรยามนะครับ คอยตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยภายในป่านะครับ เพื่อให้ป่านั่นเองนะครับ สามารถคงอยู่เขาเรียกว่า สามารถอุดมสมบูรณ์ได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับผมและหากป่าอยู่นะครับอยู่ในสภาพที่อุดมสมบูรณ์ตลอดเวลาจะทำให้น้ำแร่ธรรมชาตินะครับ สามารถคงอยู่ได้อย่างยืนยาวครับผม มีคำถามอะไรไหม
แล้วอย่างนี้นะครับในทางหมู่บ้านเนี่ยเขามีวิธีอะไรหรือเปล่าครับที่สามารถจัดการสืบสานวัฒนธรรมของหมู่บ้านให้อยู่ต่อไปชั่วลูกชั่วหลานได้ครับ
แน่นอนครับผมทางหมู่บ้านอุบลสามัคคีนี้นะครับได้มีการ ให้ความรู้นะครับแก่นักเรียนภายในหมู่บ้านนะครับ ให้รู้จักวิธีการอนุรักษ์ป่าและรักษาป่านะครับ แล้วก็ยังได้มีการสอนงานนักเรียนนะครับ ให้รู้จักวิธีการบริหารต่างๆ ภายในหมู่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ การทำการเกษตรอย่างยั่งยืนแล้วก็การทำธุรกิจครับผม ที่สอนงานนักเรียนทั้งหมดนี้นะครับ ก็เพื่อทำให้หมู่บ้านอุบลสามัคคีนี้นะครับ สามารถคงอยู่ได้ ชั่วลูกชั่วหลานนั่นเองครับ
โอ้ตอบคำถามได้ดีอีกแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับเป็นคำถามข้อต่อไปกันเลย
ครับผม
ในส่วนของกิจกรรมในหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
เขามีการจัดการให้มีความยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าครับ
ค่ะสำหรับหมู่บ้านของเรานะคะ มีกิจกรรมมากมายหลายกิจกรรมเลยค่ะ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ อาทิเช่น กิจกรรมเดินชมสวนผลไม้นะคะ โดยจะมีแม่ๆนะคะ ที่คอยให้ความรู้ให้คำแนะนำค่ะ เกี่ยวกับการปลูกการเก็บเกี่ยวและการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับผมแล้วก็อีกอย่างสำคัญเลยนะครับของหมู่บ้านอุบลสามัคคีนั่นก็คือการทำปุ๋ยหมักชีวภาพครับผมที่นำของเหลือทิ้งนะครับจากผลผลิตทางการเกษตรนะครับมาทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ ซึ่งนักท่องเที่ยวทุกคนที่มายังหมู่บ้านอุบลสามัคคีนี้นะครับสามารถได้ลงมือปฏิบัติทำจริงเลยนะครับ ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงกระบวนการสุดท้ายที่มาเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพเลยนะครับผมซึ่งใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพนี้นะครับก็เหมือนจะเป็น วงจรนะครับทางการเกษตรที่ไม่จบไม่สิ้นนะครับ มีเหลือทิ้งก็มาทำเป็นปุ๋ยนำไปใช้ทางการเกษตรอย่างนี้นะครับผมซึ่ง ที่เลือกใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับนั่นก็เพราะว่าส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า ปุ๋ยเคมีครับผม
ตอบคำถามได้ดีมากเลย
เอาละครับไปข้อต่อไปแล้วนะครับ
ครับผม
ในหัวข้อของธุรกิจของหมู่บ้านอุบลสามัคคีเนี่ย เขาก่อให้เกิดถึงความยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าครับ
ครับผมในด้านธุรกิจนะครับหมู่บ้านอุบลสามัคคีนี้นะครับได้ใช้ผลผลิตทางการเกษตรนะครับมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เป็นหลักนะครับโดยได้รับมาตรฐาน GAP ด้วยนะครับ
โอ้ แล้วมาตรฐาน GAP นี่คืออะไรเหรอครับ
อ๋อมาตรฐาน GAP นะครับคือมาตรฐานนะครับที่ได้รับความปลอดภัยจากทั้งเกษตรกรแล้วก็ผู้บริโภคครับผม แล้วก็ มาตรฐาน GAP นี้นะครับยอมรับจากกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์ครับ
ค่ะ ยกตัวอย่างธุรกิจภายในหมู่บ้านนะคะ อาทิเช่น น้ำนมข้าวโพดค่ะ กล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ และผลิตภัณฑ์เครื่องสานค่ะ และสำหรับหมู่บ้านของเรานะคะ ยังรับจัดทำบายศรีนะคะ ในพิธีงานแต่งและพิธีบายศรีต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ โดยใช้
ผลผลิตทางการเกษตรเป็นหลักนั่นเองครับผมเพราะว่าหมู่บ้านอุบลสามัคคีนี้นะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่รักษาวัฒนธรรมไทยแท้ได้เป็นอย่างดีครับผมโอเคนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอ้โห ตอบได้ดีมากเลย
ขอบคุณครับ
อันนี้ข้อคำถามข้อต่อไปนะครับ
ครับผม
นักท่องเที่ยวที่ไปที่หมู่บ้านอุบลสามัคคีเนี่ย เขามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังไงเหรอครับ
ครับ
ค่ะสำหรับในด้านจิตอาสาของหมู่บ้านนะคะ ได้มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวนะคะ เดินชมธรรมชาติภายในค่ะ โดยจะมีวิทยากรนะคะ คอยให้คำแนะนำตลอดทางการเดินชมค่ะ ว่าสัตว์ป่าและพืชพันธุ์เหล่านั้นนะคะ มีความสำคัญต่อระบบนิเวศอย่างไรค่ะ
ครับผมจะขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับนั่นก็คือธารน้ำแร่ธรรมชาติที่เราอธิบายไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับวิธีการรักษาธารน้ำแร่ธรรมชาติที่ดีที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือไม่ทิ้งขยะแล้วก็ไม่ตัดไม้ทำลายป่านั่นเองนะครับผมนี่แหละครับจะเป็นการตอกย้ำนักท่องเที่ยวนะครับให้ตระหนักถึงความสำคัญของระบบนิเวศภายในธรรมชาตินะครับว่านักท่องเที่ยวนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้อง ไปลงมือลงแรงทำอะไรให้มันเสียเวลาเลยนะครับเพียงแค่นักท่องเที่ยวนะครับนำความรู้ในการเดินป่าครั้งนี้นะครับไป เลือกที่จะรักษาแล้วก็รับผิดชอบธรรมชาติดีกว่านะครับแทนการไปลงมือลงแรงทำอะไรครับผม คนสัมภาษณ์ครับ อ๋อตอนนี้คนสัมภาษณ์สิ้นชีพแล้วนะครับตอนนี้เราก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ